สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ThaiRide Review ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจทั้งในไทยและต่างประเทศวันนี้ถือเป็นตอนพิเศษที่หลายคนรอคอย เพราะเราจะพูดถึง Toyota Hilux รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 รถกระบะในตำนานที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนานและกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ที่ทันสมัยหรูหรา และล้ำหน้ากว่าเดิม ถ้าเอ่ยชื่อ Hilux คนไทยแทบจะรู้จักทุกคนไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าๆ ที่ใช้ทำงานบรรทุกหนัก หรือรุ่นใหม่ๆ ที่เน้นความสะดวกสบายสำหรับครอบครัว Hilux อยู่คู่ถนนเมืองไทยมานานหลายสิบปีจนเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนไทย เลยก็ว่าได้จุดแข็งหลักของ Hilux ที่คนไทย ยอมรับก็คือความทนทานประหยัดดูแลรักษาง่าย และที่สำคัญคือขายต่อได้ราคาดีแต่ เมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไปความต้องการของคนซื้อรถกระบะก็เปลี่ยนตามไปด้วยวันนี้ผู้ใช้ไม่ได้มองหาความทนทานเพียงอย่างเดียว แต่ยังอยากได้ความสวยงามความสะดวกสบายเทคโนโลยีละ มัมพัมและที่สำคัญคือความปลอดภัย โตโยต้าจึงไม่รอช้าจัดเต็ม Hilux รุ่นใหม่ ปี 2026 ให้แตกต่างจากเดิมอย่างชัดเจน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Hilux 2026 ถูกออกแบบใหม่หมดจุดแรกที่สะดุดตาคือด้านหน้ากระจังหน้าถูกขยายให้ใหญ่ขึ้น แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Hilux เส้นสายรอบตัวรถมีความคมชัดมากขึ้นไฟหน้าเป็นแบบเลดดีไซน์ใหม่ ที่บางเฉียบทันสมัยให้ความรู้สึกแข็งแรงและสปอร์ตในเวลาเดียวกันด้านล่างมีไฟตัดหมอกทรงใหม่ ที่กลมกลืนไปกับกันชนอย่างลงตัวล้ออัลลอยขนาดใหญ่ขึ้นเสริมความบึกบึน ส่วนด้านท้ายใช้ไฟท้ายเลดแบบใหม่ ที่มีหลายไฟทันสมัยดูพรีเมียมกว่ารุ่นก่อนชัดเจน เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน Toyota Hilux 2026 ภายในหรูหรา และทันสมัยกว่าที่เคยเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ รองรับสรีระได้ดีขึ้นวัสดุภายในใช้เกรดสูงมากขึ้นแผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเสียงจากลำโพงคุณภาพสูงทำให้การเดินทางสนุกขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน และพอร์ต USB-C สำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง โตโยต้าไม่ได้หยุดแค่เรื่องความสวยงาม และความสะดวกสบายแต่ยังจัดเต็มเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัย Hilux 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด รวมทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน และระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยทำให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้นมาก นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน ที่ทำให้ผู้ขับมองเห็นได้ทุกมุมมองเวลาจอดหรือถอย ในด้านสมรรถนะ Hilux 2026 ถูกพัฒนาให้ดีกว่าเดิมมากเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ถูกปรับปรุงใหม่ ประหยัดน้ำมันขึ้น แต่ยังคงแรงบิดมหาศาลเหมาะสำหรับการบรรทุกและลากจูง ส่วนที่เป็นไฮไลท์คือการมาของรุ่นไฮบริดที่รวมเครื่องยนต์ดีเซล กับมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าด้วยกันทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงยิ่งกว่าเดิม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นการมาของรุ่นไฮบริดนี้ถือเป็นก้าวสำคัญสำหรับวงการรถกระบะเพราะนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันแล้ว ยังช่วยลดการปล่อยมลพิษ ที่เป็นปัญหาสำคัญของโลกปัจจุบัน ระบบช่วงล่างของ Hilux ใหม่ ก็ได้รับการปรับจูนใหม่ เพื่อให้ขับนุ่มนวลขึ้น โดยเฉพาะบนถนนขรุขระที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย แต่ยังคงความแข็งแรงพอสำหรับการบรรทุกหนักวิศวกรของโตโยต้าพยายามทำให้ Hilux รุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์ทั้งคนที่ใช้ทำงานและคนที่ใช้เดินทางกับครอบครัว ประเทศไทยถือว่าเป็นตลาดหลักของ Toyota Hilux และแน่นอนว่ารุ่นปี 2026 นี้